อืมอืมอืม <clears throat> สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณมาหมี่น้องแต้มนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณดารันนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> เราโผล่มาเพราะแค่เราอยากเล่นเกมนี้เฉยๆน่ะ ในที่สุดซอนก็ <laughs> นอนเป็นเวลาแล้วตื่นไปทำงานได้สักทีกว่าจะปรับเวลาได้ โดยที่ไม่ต้องทานยาเพื่อจะนอน Oh my goodness <laughs> เสียงดังไปไหมคะ แต่ก็การ test เสียงอาจจะลำบากหน่อยนะ เพราะว่าพอ tab ออกหน้าต่างเกมแล้วมัน เรียกว่าไงดี มันไม่มีเสียงอะแบบพอ tab ออกมาเสียงมันหายอะต้องกดเข้าหน้าต่างเกมถึงจะมีเสียง วันนี้เป็นประสบการณ์สดใหม่มากๆ เพราะว่าเกมเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้ ดูเหมือนจะเป็น feel กำลังภายในจีน ซึ่งปกติอ่านนิยายกำลังภายในไหม ก็ไม่อ่าน <laughs> <chuckles> เป็นเด็กไม่รักการอ่านตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆก็คือไม่อ่านหนังสือมาเป็นชาติแล้วนะคะ ก็คือแบบ ก็ประสบการณ์สดใหม่ค่ะ ไม่รู้อะไรเลย <chuckles> เย้ <chuckles> เผื่อเวลาสร้างตัวละคร 5 ชั่วโมง ซอนว่าวันนี้อาจจะได้แค่สร้างตัวละคร <laughs> Adjust brightness until the bell icon is visible in both dark and light area เออ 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 ถ้าเอา visible ก็ต้องอย่างงี้แล้วเปล่า <chuckles> อ๋อ มันให้ทั้งคู่เนาะ โทษนะ แล้ววันนี้จ้องคอมทั้งวัน คือตอนนี้ตาเบลอหมดแล้ว เออ เท่านี้แล้วกัน ฉันว่าใช่ เออ นี่ Select guidance mode for experience ขอแบบ moderate แล้วกัน ขอพอประมาณ อะไรเงี้ย ขอพอประมาณก็พอ ไม่เอา detail แล้วกัน เอ๊ะ แต่ detail ก็น่าสนใจนะ มันอาจจะแบบ เออ เรา casual ไง เออ เรา casual เราไม่ต้องถึงขั้นแบบ <tsk> มันปรับทีหลังได้เปล่า น่าจะได้แหละ ช่างมันเถอะ ถ้าอยากเล่นยากๆค่อยทีหลัง Select control mode ARPG กับ MMORPG มันต่างกันยังไงอะ MMO แล้วกันนะ <laughs> เอ๊ะ Hold right button to control camera เอ๊ะ ต้องกดค้างด้วยเหรอ อันนี้คือ move mouse for control แต่ปุ่มมันไม่คุ้นชินน่ะดิ มัน แถบตัวหนอนเหรอ เฮ้ย ปุ่มมันแปลกจังอะ <laughs> เฮ้ย ปุ่มมันแปลกจัง มัน custom ทีหลังได้เปล่าเนี่ย <laughs> เอาเลือก MMO ไปก่อนแล้วกัน ลองดู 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 สวัสดีคุณทองขาวนะคะ Select difficulty คือโทษนะคะ คือแค่เริ่มเกมมาก็รู้สึกยากแล้ว ขอโหมด story แล้วกันค่ะ พอดีว่า <chuckles> ค่อนข้างจะไม่เชี่ยวชาญด้านการเล่นเกมเท่าไหร่นะคะ <chuckles> Social Preference Lone Wanderer ว่ะ ไม่ดิ Share Journey ดิเรา เอ๊ย อันนี้ Focus more on multiplayer อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปคนเดียวแล้วกัน <chuckles> ชอบเล่นเกมคนเดียวนะเธอ For the best experience headphone are strongly recommend นะคะ นี่ strongly recommend เลย ฟีลแบบแนะนำอย่างยิ่งยวด มีเสียงกระดิ่ง กรุ้งกริ้งน่ารัก อันนี้มันโหลดอยู่ใช่เปล่า คอมซอนไม่ได้ค้างเนาะ <chuckles> ตอนนี้หน้าต่าง stream ทุกคนเห็นมันแบบเคลื่อนไหวปกติสุขดีไหมคะ แบบมันกระตุกหรือมันอะไรบ้างไหม แบบมันยังอยู่ดีใช่ไหมคะ Loading ว่ะ ตอนนี้น่าจะยังอยู่ดีแหละ มีแค่กระดิ่ง ไม่มีอะไรเลย อะ ระหว่างนี้เราก็นอนรอไหม เออ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ตอนเพิ่งกลับจากทำงานมาง่วงๆด้วย แล้วนอนกันเลยไหมเรา <laughs> นอนเลยไหม นอนเลย <chuckles> ชุดนอนพร้อม ใจพร้อม เรานอนได้ ทุกเมื่อแหละ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อบรรยากาศสุดแสนจะ เอ้ย เราใช้พัดเป็นอาวุธได้ไหมอะ เจียงหยานเหรอ เขาคือเจียงหยาน หล่อนะเนี่ย <laughs> อันนี้อ่านว่าอะไรอะ
It's you.
คุณเฉินเหรอ
<laughs> That's right. Here to take you in. Even at the end of the road. A drink to wet your throat.
อื ม
Well, how is it?
Bland.
<laughs>
Spring's bounty in Jiangnan tastes sweet.
อันนั้นน้ำเปล่าหรือเหล้านะคะ เบลน <chuckles> จืดเลยเหรอคะ
Shall we
<chuckles>
go together?
เราใช้พัดสู้ได้ไหมอะ มันจะดูแบบเป็นแบบจอมยุทธสาวสวยๆเบียวๆดีนะ
No.
ใช้ พัดสู้
Worried on my account?
แล้วใช้ร่มสู้ได้ปะ
Don't be.
<chuckles>
The cowards probably wouldn't dare.
ก็คืออาวุธที่ฉันไม่ได้คิดถึงดาบว้ายตายแล้วอื้อหือ aura farmer สุด <laughs> นี่ถึง
Retrieve the Zhenguan Jade!
part gameplay หรือยังคะ เราต้องเล่นอะไรหรือเปล่า เล่นเห รอ
Zheng Yan! You slew your own father and stole the jade!
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆ เราก็
You stand condemned before all!
The secret within that pendant must be quite something.
โดนล่า ทำไมโดนล่าล่ะ
Come on.
อะ
After him! Don't let him flee with the Zhenguan Jade!
หรือ นี่เป็นสิ่งปกติในยุทธภพ <laughs> เอ้ยกดดี <laughs> อ้าย คลิก แหมมี quick time event ก็ไม่บอก <laughs> ตกใจหมดเลย
They're here! Don't let them get away!
เสียงดังไปบอกได้นะจ๊ะ เออ
They're here!
เออ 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 เออ
<laughs> The whole world's after you, yet you still won't tell?
You're one to talk. Still inviting me to Jiangnan?
แล้วอนาคตเราจะได้ขี่ม้า เหมือนเขาบ้างไหมอะ
What of it? The two of us against the world. What a delight!
เราเล่นเป็นคนนี้เลยเหรอ แบบคนนี้เลย Hold to aim
They even brought out the fire cannons!
โอ้โห โผล่มาคุณพี่ก็เอาเลยเหรอคะ Hold to aim ว่ะสั้น อื้อหือยิงธนูบนหลังม้าแม่งสานฝัน <laughs> สุดๆ
Quiet. Watch out.
damage เยอะนะคะเนี่ยเป็นพันเลยอะ <laughs> ธนูบ้าอะไรก่อน <laughs> คุณพี่ติดลูก คุณพี่แบบเอาไปชุบพิษมาหรือเปล่าคะทำไมมันธนูบ้าอะไรมันแรงขนาดนั้น โอ้โห 1,900 นี่ ยิงลม นี่ <laughs>
Sharp as ever.
อุ๊ย ว้าว สวยจัง ว่าแต่มัน เกิดอะไรขึ้นน่ะ
Even the Aria Pavilion takes interest? You're in more trouble than I thought.
เออ
Look at that!
ก็ เย็นอยู่นะ
Down Yan, the stone-faced hero, finds humor in desperation.
อ๋อ คนละ cold freeze เนาะก็กำลังจะบอกเลยก็หนาวอยู่ ก็หนาวอยู่ตอนนี้ เออ ก็ไม่มีอะไรให้ยิงนี่ ว้าย น้องม้าวิ่งผ่านไฟได้ด้วยเหรอ เก่งจัง เฮ้ย น้องม้าเก่งอะ 君の愛のはすぐすぐ走り出しอ๋อ ไม่ใช่ โอ้ไม่นะ โอ๊ย เด็กน้อยโดนบาดอะ The Void King ว่าซั่น <chuckles> Servant of Emperor มันอ่านว่า AI หรือ I น่าจะ I เปล่า I เหรอ ไอ้พ่อหนุ่มชุดขาวแม่งโคตรขี้เก๊กเลยว่ะ <laughs> ไอ้หนุ่มชุดขาวนี่แม่งโคตรขี้เก๊กเลยอะ โคตร ทรงคุณชายเจ้าสำราญอะ
This is getting interesting, just like old times.
<chuckles> ขี้เก๊กชิบหาย <chuckles> เขาชื่อคุณเฉินใช่ไหม <chuckles> อ่านชื่อหลังไม่ออก <chuckles> ฮะ เล่นเลยเหรอ Start tutorial Start tutorial สิพี่ ผมไม่เคยเล่น <chuckles> จะบ้าเหรอ อะฮะ Set HP when fully deplete your character defeat อะฮะ ฉี มีพลังฉี่ด้วยว่ะ <chuckles> Key binding area อา สามารถ setting ได้ อา Press กลาง Lock on target อะฮะ กด คือมันยังไงนะ มัน มี Q อะ มี R อะ เออ ๆ แล้วไอ้ตัวนี้คืออะไร โอ้ แล้ว 1 นี่ ฉันว่าเกมนี้ถ้าจะเล่นให้สนุกอาจจะต้องต่อจอยหรือเปล่าวะ แต่คีย์บอร์ดมันก็ง่ายดีนะ มันก็ easy กับชีวิตเปล่า Use 2 3 4 5 for cast Mystic Skill อะไรคือ Mystic Skill คือ อะไรวะนั่น <laughs> นี่ โอ้ โอ้ <laughs> So ว้าว Oh my goodness อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย มีกินเหล้าแล้วพ่นด้วยว่ะ สรุปเราเล่นเป็นคนนี้จริงๆ Hold control to defend counter อา Press shift to dodge อะฮะ เอา Press shift dodge เออ อืม อ้าว อ้าว เออ Press X use medicine มันต้องใช้จอยว่ะ control มั่วมาก <chuckles> control บนคีย์บอร์ดสารวนมาก ช่วยด้วย อะฮะ Raise skill cannot be defend อะไรวะเนี่ย Press E just before you hit defect E เหรอ ตรงจังหวะไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ <chuckles> เออ มันต้องพอดีเลยเหรอใช่ไหมเนี่ย ไม่ นี่ก็กดก่อน แม่งเอ๊ย จังหวะไหนอะ ฮัลโหล just before your ก็ before แล้ว มันต้อง before ขนาดไหนอะพี่ ข่าวหมาท่องยุทธภพจีนแล้วเหรอ อา อื้อฮือ นี่มาเล่นโหมด story จริงเปล่าเนี่ย <laughs> อ๋อ มันต้องพอดีก็นะ ถ้า approximately to against defect to defeat the attack อ๋อ ๆๆๆ I see I see I see ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไร แต่ก็ เออ ๆ ๆ ๆ ก็ยาก ๆ ก็เป็นยาก ๆ อยู่นะเนี่ย Enable Assist Deflection เออ ช่วยหน่อยก็แล้วกันเนาะ <chuckles> ก็ช่วยกันหน่อยแล้วกันนะ เออ เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไรอะ เอาสู้จริงเลยเหรอคะ สู้จริงเลยเหรอคะ เคขดเบี่ยว แหว อ๋อ อ๋อ มีช่วย อา อา อ๋อ มีช่วยอยู่ อ๋อ มันก็ ถ้าเกิดเป็นโหมดอย่าง ถ้าเกิดเปิด enable มันก็จะเป็นฟีลเหมือนเล่นเกมแบบ Quick Time Event งี้เปล่า <laughs> ถ้าเล่นเก่งก็ ถ้าเล่นเก่งแล้วอยากปิดเหมือนกันนะ จะได้แบบ เออ สนุก ๆ น่ะ ดูจังหวะมอนเป็นแล้วก็ปิดมัน เมื่อกี้ไม่ได้กด โทษ ๆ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  เออ เออ เย่ ว่าไปช่วงนี้ทุกคนเป็นไงบ้างคะ สบายดีไหม เกมดูจะกินสเปคเหมือนกันนะเนี่ย คอมซอน เออ